ดีทุกคนแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ที่มาติดตามแล้วก็ครับส้มสบายดีตนเสาๆทุกคนมื้อน,นี้ก็ยังอยู่ดงอยู่ป้าคือเกา้ากำลังันเติมโตสีไปหาอยู่หาก,กินนี่คือเก้าทุกคนนะพาลงมาไปหากินนะกำลังเสียออเดินทางตอนนี้นะไปกลับมันในผ่านเพิ่นื้นนี้ทุกคนนะในผ่านพญางอนเลย เฮาสิผาน้องมาไปหากินนี่ตามเคยว่านนี้ไปกับบ่าวพุทไทยเพื่อนว่าน,นี้ก็โบหม่านไปเลฮก,กก็ได้อยู่ทุกคนเพราะว่าไหลหมู่ก็บาได้ได้เล่นน้อยตัวหนึ่งว่านนี้นะแต่มืนน่อกี้ไปรุนไปติดตามเบิ้งทุกคนนะว่ามันชีได้บ่ไปกับพนยยันไงเพื่อนได้เหมือนนี้ได้ผ่านไงเพื่อนผ้ามาไปกอนเลยทุกคนเลยอ่ะเดี๋ยวไปติดตามเบน้อเดีทุกคนแดดแต่เสาขนาดืันนี้เ,เล่นน่าจะลง อาก็มาฮอดันด่าน,ด,านด่านเพลิงเกลืนอันนี้นะครกบฏจักจื่อบ,บจัจือจ้อเลยลืมเลยอาก็มาฮอดทุกคนเลยแต่ก็ยังท่านในฮอดรูปนะอาก็ประมาณทรงชมงหยางวันนี้นะตะตูตะตูตะตเฮามาะนะมาหาด่านนี้นะกะัสีล่งลุกกันยังอีกไก่เติ้ทุกคนเลยเออเตี้ยมาเบิง่งบรรยากาศมุเสาพุทางเฮามาพุ ไก่เติบได้พอจะค่อยเห็นเดินทางมาฮอดทางลงเลยทุกคนทางลงหงลุบนะน,น,นั่นนี่เอากระสีลงไปแล้วก็ห้ามไปฝ้านั้นเลยพูฟ้าพฝ่านแลวทุกคนนะลงโฮยแล้วก็ห้ามฝ้าโฮยฝ้านั้นกำลังมาฮอดกำลังสีลงเกมโตลงหยางวันนี้ก็ไล่สเสลยเชือดสามชั่วโมงทุกคนนะเพื่อสีหฮอดเป้าหมายแล้วก็เอากระสีลงไปแล้วก็ ลงไปเลยแล้วก็ห้ามโวยไปฟ้านะทุกคนจักฮอดชิ้ด้วยปรจักได้มือนี่นะไปนําย่ำในผ่านไปได้เพม่อนพาไปเชือกไปลายเลยลทุกคนเลยเอามาฮอดป่าป่าเงยป่าไม้เงยเงลยทุกคน,นเอาเชือกปลายหองนี่นะเราหาตามปลายหองนี่เพราะว่าเลนย่มนี้มันยูน <c oughs> อยู่ตามปลายหองทุกคน เฮากินขี้กระเด็นตาไปห้องแล้วก็บอนที่มีกกไม้ใหญ่ๆเป็นเฮืนเป็นฮังมันน่ะนี่เาสิพาลมาเลาะแถวนี้้ทนไก่ก็ตาอยู่ฟ้าโฮยฟ้านะก็ก็นีน้องมาเาก็ยังสมอยอยู่ทุกคนยังบ่มีวีแววเลยออย่าลงแล้วบ่เล่นเนาะ เอาไปเลยเดี๋ยวเอาไปเบิ่งคนทุกคนอะยังเ้าไปเลยฟังเียงคือบุมเมนเฮาเล่น เอาโกลเลเ้เลยนะนม่โกหมอะไนะนี่โกนเลยน่ามีโกนเ,เล่นเอาโกนเลยเจ้ โอ้ยเราจะมีอะไรกรดดิ้นมั้ยมีห้อยปะมีห้อยโอ้ยลเล่นด้กเล่นเนีนยบึงงวงไม้เงอ่สูงนะครับนะหอ้หอยห้อยลายจะใส่เฮิร์นมันมีโกลนคุณไปบึงเดี๋ยวคุณไปสำรวจบึง นี่โกนยู่นะ่ะงามันนะงามัาม่นดีแปะเดียวก็อันนั้นเลยเลยเนาะ นาโกนมันอยู่ตุ่มนั่นแหละทุกคนเลยนะกระปึ้งเยอะสูงเล่าๆอันเศร้าประมาณเศร้าปลายเมตรทุกคนเลยมันฮึ่นกุ้งไมก้กะเยอะเทิมนะแต่มนนะีโกนนันะโกนโกนเฮิ่นเทิง่งบ่ Huh? Ừ. Ừ. Hơn mình lấy thì nó à, Để họ chó bằng con Chó là họ khôm nhớ bằng nè Nói là như họ nhông bằng chạc tuần này. nhìn hiện sao Hà kinh tạm khem hóng nó โลหงหาินตามเข้มหงเล่นยามมันอยู่ตามหงเพราะว่ามันเยอะหาขี้กระเดินเฮ้นไปเฮินไปห้างมันไวกินบนมันเห่ากับคนมาเหาเอากระบ,บินบทัน์หนึ่งเล่ยอดกลางเคิงฮะเห็นแล้วทุกคนยกมีเทิงช้ำได้เฮินเท่านั้นเฮิน เดี๋ยวหืนน้ำเท่านั้นเองเบอร์คอยกสิยงหืนทุกคนเลยพอประกวดมันซอดลูนสับทึงเดี๋ยวเฮาโจกลัดกันมาแลยตัวนึงทุกคนนี่ยแรดในหื้นโจกเอาบ่ร์เลยหาก็ลงมาฮอดโลปลายประมาณประมาณโลปลายนี่แหละพอดีหางปงาหางปงกัมจูนะเอาหื้นไปพากระจกแง่แล้วกระจกรัดเอาเลยตัวหนึ่ง <laughs> สุดซี่ขนาด เดี๋ยวห้อก็สิเก็บแล้วก็ไปอีทวนนะไปต่ออีอ๋อจนะ้หอนปินกุ้งไหมซ้ำซเอาเหมยอือฮึพอดีกินเซบอันนี้นะนะลูกดีกว่าเจอไว้ได้นน่นี่นี่นี่น,น,น,นี่นี่เลยเจอไว้ได้มาไหมทุกคนเลยน,ะนี่เอามาฝึกนั่งยานอยู่ฮะมนัมนมนัมนมัน เก็บเก็บเก็บไปต่อไปต่อพอหมวยอะไรนะฮ่อกุ้งไม้มหูสาวต้องหมวยม่อนก็ต้องหืนกกสูงแน่ใช่แล้เหืนมันเนาะโกนกับปื้งยันหืนก้อนนะบึงนี่นะครับต้องสูงเลยสักก็ได้ตัวหนึ่งทุกคนนะ หมานมือเสาได้เหมือนี้นะหมานเลยรอบเสาเลยกับใบเยือบไปเลยประมาณรูปลายประมาณโลณโลซี่โลหะประมาณนี้นะทุกคนพอดีกินแซ็บนะเก็บหัวทงแล้วก็ไปโตเลยไนดะ้แบบน,นี้ทุกคนนะพอเสร็จไปไก่ได้เหมือนี้นะในผ่านุพา,าไปไก่เติมได้ในผานพันยางก้อนเลยทนะุกคนพานองหมายางก้อนเลยมือขึ้ <c oughs> ขนนดทุกคนนะมันไปจกบน่นยู่เนี้ยเพื่อสิจกได้นะี่ก็บโบเมนพอดำพอดี เดี๋ยวไปลุ้นเบื่องอี้ตัวต่อไปทุกคนมาเฮาอี้ซิงนี้เลยทุกคนเดี๋ยวเฮาไปเบิ้งกันฮะยาเฮาเลยตัวนี้นะเจ้ามันเฮาไปเลยนะเดี๋ยวเฮาไปเบิ้งก่อนยาว่าเฮามุงฝดบวกเมน้ยฟังเสียงคือเล่นบนนั้นเรื่องนี้แหละมาเฮาตัวดีย่คือคือกันนึงกับตัวที่ได้เมื่อกี้น่าตะหกเทนี้ เห็นเราบอมานะจุ๊บต้นฟองซีน่าจะเฮาเล่นมาหามาแล้วก็บอเ,เห็นทุกคนเห็นตะักุ้งไม้ยิ่ๆยืนนะนะมันเลนออกมาแต่หัน่นสงสัยเล่นหึ่งฮันก็นมีจักฮะหมาแม้ที่มันเซ็มพะโบโบมาเฮา,น,นะานั่มนะเขาก็เลยบบเนจใจนะกกก็มากเกต้อุ้มนะพวกหุ่นอุ้มนั่นแหละเราเชื่อหมาแม้ธนะีนมาเฮานะเสดว่าเล่นอยู่หัน่น บางสียงจะเพื่อเล่นเดี๋ยวเขาสีลงโฮยพี่ทุกคนลงโฮยพี่นะในผ่านไปก่อนเลยเดี๋ยวเขาสีหามฟ้าโฮยไปฟ้านั้นวันนี้นะ,ะมาวันนี้แล้วนึงทุกคนนะแต่เป็นโเมนโเมนต์โมเมนต์จงอ่างทุกคนเลยแต่เป็นงูอันนะบ้านคอยเขาเอินงูงูหงหมเพราะว่ากันเชื่อว่าบอเอานี่ย่ามเฮตมาก,ก็เลยเอาทุกคนนะนะยิงเอา,ต,านะอตัวพวกแง่อย่างนี้อนี่ทอเราไม่ได้เย็บ นะ้ำมันมันลอยมากนี่นี่ลอยมาเดาน,นี่นะมันอยู่ด้วทางฮนะลอยมาโอ้ยเสียวขนน่าทุกคนเลยใส่นะต่อไปนี่ที่แรกกว่าสิบเออาพยันนั่นแบบยันนมมออ้องหมามาพอเลยยันน้องหมาครบนะทุกคนก็เลยเอาก้นเพราะว่ามันเป็นงูมีพิษทีท่หายแห้งนะแต่กระตวง่าย,ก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 ,นนะยาก็กินได้คือกันทุกคนเมม่อเห็ดยางก็กินได้คือกัน ในพลาดมึงก็จะไปทั้งเรือเลยไปทั้งหน้าไปแล้วทุกคนอยาก็ได้ไรส่งเต็มไรเ,เชลีเชิอนะยังอยู่ในกินทั้งนะอ,อ๋อเ้อตกใจเปะเดี๋ยวไปลุ้นเมืงอีทุกคนนะแต่นี่ไปหาคำ้ำมันสีมาอีบ่จักไหลเพื่อไปแล้วไหลอยู่ตรงนี้โกรธไหมนี่จุ๊บไปเชื่อเลย phú lên, lên, cục máy nó được tí, ô được cực khơ hả? lúc có cá phải, phú ยันเป็นกระเตกระไนทุกคนเลยเพราะว่ามันนะไหลเอาตะหนันไะม้นี้มันโบท,ท่านมันไหลปีนไปปีนมาแล้วเปิดย่าผมนะคิดว่ามันเป็นแล่นหากินเลยกระด้างอยู่ทุกท่านมามากเลยยันมันไหลไปในแนวนั้นนะความคืดในเทอรโรเมนใช่ไหยันเป็นแบบกระไนกระ,กระเตให้ผ่านมันก็จะหดเชือกเลยเดี๋ยวไปติดตามเมึงอีทุกคนเลย โอ้โขัดขาเลยทุกคนในยางหลายพอด้ว่าน,นี่ก็มืดมืดอ้อเออตะหินคือคือค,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 อคนืนนะทุกคนเลยนี่นะอันตรายชุดๆเลยตัวนี้ให้นนี่นี่นู่เขียวห่างห่างห่างแหมอันนี้นะเต่ว่าเชยเย็บมันนี่เรียบร้อยเลยมันกัดไปกรไรได้ยั่นนี่โอ้โไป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 ทั้งเพื่อทั้งมันอ่ะเดี๋ยวเฉีดโล เราหอมนี่ขึ้นไปทุกคนด้วเพราะมันเคยมีเล่นนะแถวนี้นะและ้วก็ทางทางทางข้างนี้นะมันเป็นยุบนี่ยุบปลาสะพานนั่นเติบมันอยู่แถวนี้ทุกคนเออเรามันนี่ไก่เติบเลยได้ยังบุทบันพอจะโตอยู่แต่หลังจากที่เราได้มานี่ยนะยนะังบุทบันพอยังบุทบันเห็นนี่นี่นี่บกักยัตงตัดล้วมุมอยู่นี่ นะย่างไปฮันเฮาฮั่น,ะนจะนอยหมาไหลเขาว่าเชื่อมันอยู่นี่จะนอยหมาไหลนี่ทุกคนมันอยู่ยุ่ป่าสะพันนี่นะเขววาเชื่อมันเฮาตน,นี้ป่าสะพันนี่ตัวใหญ่นขนาดไหลมันเชื่อคนดีวกว่าอยู่นี่เลยทุกคนเลยบุปผ่าย์เชื่อแล้ว,ลวมาเฮาก็จะม้อยตัวนี้ นะมันกิโลไม้นะเอากิโลไม้ฮะนะมันนั่งบนแถวนี้นะนี่อันนี้ยังอันนี้นี่ยยังยังนะยังกว่าทันหนัหนาอยู่นะมันกัดนะยังกว่าทันยกนะห้อยนี่ลมสามนิ้วทุกคนบัวห้าวันนะหืนพวกหืนทางในผ่านผ่นไปพวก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 เทิงพวกเดี๋ยวฮ่อสีน้ำลงเพิ่งทุกคนเลยจังเลย พวมายัางเถือกขึ้นยุบางที่มหลุนก็มีนะนะนะ่งนะนะเถือกนั้นยังเถือกขึ้นลบไปลบมาอยู่นะนันี่น,นนะมันนอนอยู่ห่นก็ฟอมึงอโอ้ง่าย่ขนาดบอยู่นี่ดอนนี่นะบอยู่เลยห้ามทางนี่กับบจักแต่กับบอเห็นห้อยห้ามนะบาะว่ามันเฮามาเดือปายมานนี่เฮามาผีมาเบิ้งกับบเห็นทุกคนนะจักมันไปทั้งเลยอ สองตัวหมูสองตัวเดี trees, right ๋ยวห้องสำรวจบางทางนีเจ้าวันไปพี่ันี่จ้ะหมูแบบมันสองตันะน้อยยิ่นเบ็ดซ้ำใครเปียกใครใกล้อ่นี่แหละหมูไปอยู่ทางเลือดิหมาเห่าๆแล้วก็บ่เห็นเลยเดี๋ยุบอันนี้ห้ามทางมาพีเลยนะหมูสองตัทุกคนนะส่งให้น้องนะห้อยโบไม่น้อยหมาอย่างถธอกึืนอยู่ทุกคนเด มาย my ังดมอยู่บ่ออะไรยู่โดนนี้กระโบยู่นั่นนี่โดนนี้กายเลยกายทางมาพี่เดี๋ยวมาจีพาากันน้ำลงเบิ้งทุกคนบางทีมันมาไล่มาเชื่อมันปีนคืนมาเบางทีได้ยิ่งกว่มี่ในผ่านเพื่อเปก้อนแล้วครบแล้วย่ายบมือลื้อฮี่ย่ายกระยัางมือจักนีตื้นนครบแล้วครบแล้วเน่เล่เน่น้ำหุ่นหมูมากทุกคนเลยน้ำหุ่นหมูมาก นี่ผ่านไปลงเอาเลยเฮ้ยเฮ้ยเธอเพืนกี่เรือเฮาทำก็มีจับเลยนี่ฮะเฮาทำล่ะโอ้ยใส่ซอดทุกคนนึกเถอะเฮาทำเลยลูกป้าเบื้งนี่นะ เสร็จเรื่อยครบเร็วนี่เป็นน่ปลาดึงเอาได้ปอนะนึกจะไปเฮ้าเนี่ยน่ะนึนปลาสงสัยน้องจับหางเยอะวหางหน้อยโอ้ตายขุดกันไม่ได้ปานพอมกระตือปลี้อันนี้นะกเอ้ะเล่นตัวนี้กัน

ดึงด <c ười> ึงนิ้งๆดู้ดดูชอบมึงเท่เออโอ๊ยโอ้เกิดแล้วเซดก่อนหนึ่งเฮ้ยเฮิรนเทิรนเฮิรเทิร์นกูบุ้งบุ้บุ้งบุ้งงับไปเจ้าเจ้านึ่งเล่นผมนะอยากลบไปในที่นี้นอน nó lên cố lên cố nó cố nó cố lên đi, lên cố lên đi nó cố lên cố lên cố

โอ้ยหาเจอเจอผุดังเดียวแล้วนี่กูได้โอยตายนั่งนี้มันยื้อผหูมันเบนได้ไหมดีปะดีปะผุดแล้วครับฮ่านาะบกยันยเนี่ จับได้แต่ห่างดึงบโงอทุกคนเลยโอ้หมันเฮาเนอร์นะนะจับได้แต่ห่างมันจักไรเลยสองคนสองคนดึงยังโง่เดี๋ยวเบิ้งถ้าเบิ้งขุดลาดเบิ้งนี่นะนี่ยขุดลาดมึงมึงมึงโหมาอยู่นี่เดี๋ยวเหาจิจกบเบิ้งทั้งโหมันทุกคนเออเด็กยันอยู่ได้หนิยันก็ตกคนนี่ hút lát bưng, tròng bộ đừng ngon bao ก็ได oh, uh. ้แต่จับห่างไว้ทุกคนแล้วก็ดึงออกก็บอกอ่อเลยพุดลาดเบิ้งงบนกันยังบอทันชอดตัวใ่ายนะใ่ายไนตัวนี้อยู่สองโลสามโลไปเรื่อยๆพบปะปะมันขี้ดินทุกคนมันห้าว่างหินมันเอาเนี้ยเดี๋ยวถ้าเบิ้งนี้นะต้องได้อันนั้นเบิ้งก่อน มาเลยวาเลยมาเลยมาเลยว้าวง่ายเลยโอ้ยยุจดต่อยหมดง่ายงกกบจอมนเอาพอพอพอองเดี๋ยวอลยนี่พ่อมาจะมีเยอะเพลิ่งนี่กูโหมัน ตัดโค่เยจับปิดเลยเรียบร้อยทุกคนแต้มที่ซองนี่อูมเลยฝากระดึงเป็นชั่วโมงปลายทุกคนเฟอร์สีเงาะมันมันคัดนะฮะฮะฮะคู่บาดนี่คู่ลงไปต่อบอนยู่กับละบากได้จังน้อยนี่มันมันคับแคบ นี่โหมันโบธรรมดาเรียบร้อยตัวที่ชองเล่นนะเล่นนะตัวที่ชองนะเอาเลยทุกคนบัดนี้เฮ้าสีไปน้าห้อยหมูอีกคือเก้าทุกคนเลยเ้าสีน้ำล่อลงเตอร์หมเลยตามห้อยมันมันมันสีไปห่อใช่รึน,นะเพราะว่ายุบยุแ่แคบห้อยนี่มันหลายบางที่มันนอนอยู่แถวนี้ก็มีนะว,วอลเพิ่มได้ดีเฮาสีลาะลงไปแล้วก็ขันบอลเริ่มมีน้ำแล้วก็ สี่พักกินข้าวเทงก็ทุกคนเลยพอเยอะเข้าแล้วนี่ก็ประมาณสิบเอ็ดโมงประมาณนี้นะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเขาไปนั่งห้อยมูตตอก่ก็บางทีมันหลีอยู่นะมูนี้ก็มีนะที่เขาหมานก็มีมือนี้นะมาเบิ้งเสียงมาเห่ามันเหาเชิงนี้แหละาจากแม่นไปเลยนะฟังเสียงเจอน่าจะเป็นเลนบึงึงฟังเสียงนะเพราะว่าเหาอยู่บนเก้าเพราะว่าสะค่อยลงเตอร์แล้วเสียงมาเห่าอยู่พี เดี๋ยวเขามาเบิ้งก่ก็แต่มันเหม็นนะยาเห่าเลยเชื่อหรอเดือดจอดอยู่พวกอยู่เด้เหม็นวะเอาหูเอาทำไปเลยทุกคนแล่นเลยวะกับหาะกระเตะกะันยังกับจักนีน่เดี๋ยวเสียมา,ากุดลงก็เนา น่าจะเล่นวนเลื่อนเรื่องคือน่าจะเล่นเดี๋ยวห้าวคุดบ้างทาเซมนะมันไม่พานรู้ปมันเฮาไปกับพงอ่ะเดี๋ยวโคมยืมก่อนทุกคนไหลหึ <c oughs> ว้าเด้เกอกระเตะกระไหล่ไซะเอาสซีเอาเซมมาขุดลองเบิ้งก่อนๆๆๆๆทุกคนบางทีมัน โบมเมนแลนที่เป็นกระเตะกันที่ได้กินง่ายนะมันเฮาเฮาหูาเฮา,า,าทำนี่คุลองเบิ้งเท่านั้นน,นะมันเฮาฮันคุลัดคุณละชอบคุณละทุกมันมีเงี้ยเดีอย่หรือส่งเงี้ยนะเล่นเท้าปะ <laughs>

<laughs> <laughs> นะพอสะจำขานะา <laughs> มีจำมันจำพอดีปีนเนาะพอดีวิ่งเซ็ดตัวที่สามก็ได้ไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเลยแล่นนี่คือเก้าแต่กะบ,บอยเนื้อตัวนี้นะประมาณนั้นสองสามนิ้วนี่แหละพอดีปีงทุกคนน้ำห้อยมูไปแล้วมาเฮาแล่นอีกเลยมาเอาแล่นก่อนทุกคนนะเดี๋ยวเฮาสีน้ำโตอ,อีกก่อนทุกคนบางทีมันหวานนะ มันบางทีมันเฮายุบแถวนี้เพราะว่าเคยย่อดยุบเลยทุกคนเลยเดี๋ยวเฮาสีน้ำห้อยไปเรื่อยๆนี่ก็กจะขำเลยได้เพราะว่าเมนละดับชิบสึชิบสองโมงนุ่บ่ประมาณนี้เลยต่อนนี้เ,เ,เทงเลยอ่ะเ,เดี๋ยวเฮาสีน้ำไปอีกเลยทุกคนเลยบางทีมาไลามาเชื่อนี่ก็โยเ้าเฮือบไ,ไ,ได้ได้ไปเลยในพานไปก็เลยไม้ลำนี้นะบักง่ายไม้ลำนี้โดขนาด เฮ็ดเฮือนโอ้ได้เหลืงนะหอยมันมาฮอดผีเลยทุกคนสองโตนะหมู่สองไอ้น้องนะฮอดผีเลยนะพี่นะลงสงสัยเฮาโดนนี่มันก็มีจักเบิ้งคือมีแต่ปลาชะพันนี่นะนะในผ่านพันนาหลวงพูนเฮากันนาไปเรื่อยๆนะทุกคนมันฮอทเชื่อเกิดลองเบิ่งมันมีนชีฮอิเลชเพราะว่ากายแก้วแล้วนี่นะดูหากินแล้วนั่นเบื่อไหมนี่ยังทานายเหี่ยวอยู่นั่น อยู่น่ะมนีบ่คือว่าอันนี้ทุกคนเลยมันดูดหากินแล้วก็น้นอยเด่นก็นมาไลหน่าจะยู่แถวนี้แหละโลท่ท่าถ้าฟังเสียงมาทุกคนห้อยนึ่งปนงีนึสงผลหลงชายมันหากินอยู่น่ะโมนีแหละ่ะเดี๋ยวทาลุนทุกทุนควายเขาเจ้านั้นควายเขาเจ้าแม่น้ำยู่ห้วยนี่นํำไปนํำมาลงห้อยทุกคนเลย เพราะว่ามันปนกับห้อยควายในเฮาก็ลงนะจักรยุสิเลอร์ตอนนี้เฮาก็ยังบ่จักดูลงป่าบกับแบบนั้นเพราะว่ามันโมเมนต์แก้วเฮาเดี๋ยวยข้าชี้นางตามทางรถนี้ทุกคนเลยจักมันรยุสิเลอร์บ่จักสจหรับวีดีโอนี้ก็ขอพักก่อนทุกคนขอขอบคุณก๊ใจผู้ที่เข้ามาติดตามแล้วครับส้มนะเดี๋ยวรอลุอ้นกันตอนต่อไปทุกคนเลย